อืม ไอ้ อ่านี่ก็สวัสดีครับมาพบกันครั้งแรก ได้คือ ได้ใหม่ๆได้ใหม่ๆมาได้หูฟังใหม่มาก็อยากจะลองหน่อยนะอัดคลิปกับเขาบ้าง จะเป็นยังไงนะ <laughs> คืออันนี้ผมก็มา อัดคลิปเกี่ยวกับเอ่อ Need for Speed World Need for Speed World นะครับเป็นเกมรถแข่งออนไลน์ ซึ่งผมก็เล่นเล่นมาได้สองสองสามวันแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกดีเออ อีกอย่างหนึ่งเซิร์ฟมันเป็นเซิร์ฟรวมกับต่างชาติด้วยนะครับ คือมันจะลำบากหน่อยเวลาคุยกับต่างชาติถ้าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะไอเนี่ยช่องเนี่ยมันพูดภาษาไทยไม่ได้ถ้าโชคดีหน่อยก็พูดภาษาคาราโอเกะเจอคนไทยนี่ก็โชคดีไปนะแต่แต่คิดว่าคงน้อยมากนะคนไทยแทบไม่มีเลย ส่วนมากเจอแต่ต่างชาติเพราะบางทีพิมพ์ภาษาอังกฤษไปด้วยต่างชาติแม่งโปรตุเกสอย่างนี้อะไรบ้างบราซิลอย่างนี้ก็ แม่งก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี คือเกมนี้เรามาแข่งกันอย่างเดียวนะคือคุยอะไรกันแทบไม่รู้เรื่องเลยฮะ เกม Need for Speed World เนี่ยมัน การแข่งนี่ก็ไม่ไม่ได้เหมือนแบบพวก Underground ที่ต้องวิ่งไปตาม map นะครับก็กดตามไอ้นี่เลยเอ่อ map เลยเปิด map ขึ้นมาแล้วก็ เนี่ยการแข่งก็เลือกเอาเลย เออนี่ด้วยการแข่งบางอันเนี่ยมันจะมีแบบว่ากำหนดไว้ว่าระดับ E B D อะไรเออ D เนี่ยก็ว่าไปมันมันจะบังคับว่าให้ลดระดับแค่ D เนี่ยสามารถเข้าแข่งได้เท่านั้น ส่วนอันไหนที่ ไม่ได้มีเป็นรูปกากบาทไอ้นี่ไว้นะครับก็สามารถเข้าเล่นได้นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนลืมบอกตรงนี้ เออไอ้ตรงนี้นี่จะเป็นแบบไว้เล่นกับเพื่อนนะชักชวนเพื่อนมาเล่นด้วยสร้างห้องเองอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นแบบโหมดสุ่มเล่นกับคนอื่นเขานะครับ รอสักครู่ครับมันกำลังสุ่มห้องให้ เมื่อกี้ก็เสือกกดออกอีก จุดเหลืองๆนี่ก็คือผู้เล่นคนอื่นนะครับ สีเขียวนี่ก็คือของเรา อ่าได้ห้องแล้ว รถไม่ได้ซ่อมนะครับ <laughs> คือตังตังไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> เอาไปซื้ออย่างอื่นสุรุ่ยสุร่ายหมด ซื้อการ์ดเปิดเล่นนะ อ้าวเว้ยคนไปไหนหมดอ่ะ รออีกสี่สี่วิเกมจะเริ่มระหว่างนั้นก็รอคนไปด้วยครับ อธิบายอย่างนี้ดีกว่า นี่ก็คือเกี่ยวพวก skill นะครับ skill ติดตัวรถ อย่างของผมเนี่ยจะเป็น skill แบบ ตอนแรกเวลาสตาร์ทรถเนี่ยมันจะมีถ้ากดถูกจังหวะเนี่ยรถมันจะพุ่งไปได้ไกลฮะมันจะอัดในตัดให้นะครับ ก็เนี่ยหนึ่งวิ ผมใส่ไปห้าอันเลย <laughs> อัดยาวห้าวินะฮะ ถ้าถ้าเกิดกดติดนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นแบบพวกของใส่ป้ายทะเบียนใส่อะไรไป อันนี้ก็เป็นระดับรถฮะที่ทำให้ต่ำลง ที่ทำให้รถมันต่ำๆลงอะจากสูงๆเนี่ยให้รถมันโหลดอะรถโหลดลง อันนี้ก็นีออน นี้ล้อ อันนี้ก็อะไรของมันก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นสปอยเลอร์ แม่งไปแล้ว กูยังอธิบายไม่จบเลยเฮีย นี่ครับเขาจะมีบอกทิปนะฮะ การ control อะไรวิ่งหนีตำรวจอะไร เออ อธิบายไม่จบแยะ โอเคมาแข่งกันเลยดีกว่า กดไม่ติดเลยนะครับ เอาไปเลยครับลองโลลองโลยังที่ห้าอยู่ยังไม่โล มาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่กัน ตามไม่ทันเลย เฮ้ย อ๋อได้ที่สองได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ฟุกได้มาเฉยๆเลยฮะ โอ้ยเกือบชนเกือบชน โอ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย โอ้โหเราใช้ตัวช่วยฮะเยอะๆครับเราอยากชนะเราอยากชนะอัดคลิปครั้งแรกทั้งทีต้องชนะครับ โอ้เย่ มาที่หนึ่งได้ไงเนี่ย โอ้โหบอกตามตรงนะแข่งรถคลาสเอสนี่เพิ่งจะชนะครั้งแรกนะครับ เฮ้ยกลัวไม่ชนะกลัวไม่ชนะ อัดอัดอัด โอ้โห อัดเหี้ยอะไรเยอะแยะเลยใช้ของอะไรเยอะแยะอ้าวได้ที่สองด้วย โอ้ย ห้าสิบหกวิเฮ้ยมึงจะเร็วไปแล้วนะมึงจะเร็วไปแล้ว class A ด้วยอะไรเนี่ย speed ต่ำกว่าไม่ได้ใช้เหี้ยอะไรเลยเร็วกว่ากูอีก อะไรของแม่งวะ เออช่างช่างช่างหัวแม่งเหอะ โอเคครับนี่แล้วก็มันพอสมควรแล้ว เกมนี้มีหลายหลายการแข่งขันนะมีการวิ่งหนีตำรวจด้วยมีการแบบวิ่งฝ่าด่านตำรวจด้วยนี่ก็ มีให้สนุกหลายแบบนะมี drag มีอะไรต่างๆแต่ที่ผมยังไม่เห็นคือ drift นะครับ drift ยังไม่เคยเห็นเลย ก็ครั้งนี้ก็พอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะ แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวทำการบ้านต่อ บ๊ายบายครับ